ตั้งใจฟังนะทุกคน มีบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นบนดาวเสาร์ มันเรียกว่าฤดูกาลซี่วงล้อหรือ Spoke Season และไม่ ดาวเสาร์ไม่ได้กลายเป็นวงล้อก๊าซขนาดยักษ์ ฉันจะเล่าข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ให้ฟัง ในแต่ละปีกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลของ นาซา จะใช้เวลาบางส่วนในการสังเกตดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวก๊าซยักษ์ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองในระบบสุริยะ และดาวดวงนี้มีเรื่องใหม่ๆมาให้เราประหลาดใจอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น ลองดูภาพล่าสุดของดาวก๊าซยักษ์ดวงนี้ เห็นซี่พวกนั้นไหม นั่นหมายความว่าฤดูกาลซี่วงล้อของดาวเสาร์กำลังจะเริ่มขึ้น เหมือนกับโลกของเรา ดาวเสาร์ก็เอียงบนแกนของมันทำให้มันมีสี่ฤดูกาล แต่วงโคจรของดาวก๊าซยักษ์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่ามาก แต่ละฤดูกาลจึงกินเวลาประมาณเจ็ดปีของโลก จำข้อมูลสำคัญนี้ไว้นะ ตอนนี้สิ่งต่อไปที่เราต้องพูดถึงเพื่อทำความเข้าใจแนวคิดของฤดูกาลซี่วงล้อ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์บนดาวเสาร์ คือวิสุวัตบนโลก นี่เป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรของโลกพอดี และกลางวันและกลางคืนมีความยาวเท่ากัน แต่บนดาวเสาร์มันจะแตกต่างออกไปนิดหน่อย วิสุวัตเกิดขึ้นเมื่อวงแหวนของดาวเสาร์เอียงขอบเข้าหาดวงอาทิตย์ และถึงแม้วิสุวัตบนดาวเสาร์จะเกิดขึ้นทุกฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เหมือนบนโลกของเรา แต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นน้อยมาก ประมาณหนึ่งครั้งในสิบห้าปีของโลก นั่นเป็นสาเหตุที่นักดาราศาสตร์ตื่นเต้นกับเหตุการณ์นี้มาก ดูสิ มีซี่ล้อสองซี่ในวงแหวนนี้ เรียกว่าวงแหวน บี ทางด้านซ้ายของภาพ มันมีลักษณะคล้ายซี่ล้อของจักรยาน แสงเงาและรูปร่างของซี่ล้ออาจแตกต่างกันไป มันอาจดูมืดหรือสว่าง ขึ้นอยู่กับมุมและแสงสว่าง บางครั้งอาจดูเหมือนเป็นหยดมากกว่าซี่ล้อของจักรยาน นอกจากนี้ยังอยู่ได้ไม่นาน แต่จะเริ่มปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใกล้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นั่นคือเวลาที่วสันต์วิสุวัตบนดาวเสาร์จะเกิดขึ้น แต่อะไรทำให้เกิดซี่แบบนั้นล่ะ นักดาราศาสตร์คิดว่ามันอาจเป็นสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์เอง เมื่อสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์มีปฏิสัมพันธ์กับลมสุริยะ จะทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่มีประจุไฟฟ้าบนโลก มันทำให้เกิดแสงเหนือหรือที่เรียกว่าแสงออโรรา และถ้าพูดถึงดาวเสาร์ อนุภาควงแหวนน้ำแข็งที่เล็กที่สุด ก็อาจถูกประจุด้วยเช่นกัน และมันอาจจะทำให้อนุภาคเหล่านี้ลอยอยู่เหนือก้อนหินขนาดใหญ่ที่ประกอบเป็นวงแหวนอยู่ชั่วคราว ในครั้งแรกนั้น ซี่ล้อในวงแหวนดาวเสาร์ถูกค้นพบโดยภารกิจ Voyager ของ NASA มันเกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าซี่เหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ตามฤดูกาล ยาน Voyager สอง เพิ่งผ่านดาวเสาร์ไป แล้วก็เร่งความเร็วต่อไป ถ้าอยากรู้ว่าซี่วงล้อเหล่านี้คืออะไรและทำงานยังไง นักดาราศาสตร์ต้องมีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่สามารถสังเกตวงแหวนของดาวเสาร์จากระยะไกลได้เหมือนฮับเบิล วสันต์วิสุวัตครั้งล่าสุดบนดาวเสาร์เกิดขึ้นในปี สองพันเก้า ในขณะนั้นยานสำรวจอวกาศแคสซินีของนาซากำลังเดินทางรอบดาวเสาร์ มันส่งภาพที่น่าทึ่งมากมายกลับมายังโลก และพิสูจน์ได้อย่างรวดเร็วว่าซี่ล้อไม่ได้เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของแรงโน้มถ่วงกับดาวเสาร์หรืออิทธิพลของดวงจันทร์ของดาวเสาร์หรือดวงจันทร์ดวงเล็กๆซึ่งประกอบเป็นวงแหวนของดาวเสาร์จนถึงปี สองพันห้า เมื่อแคสซินียืนยันว่าซี่ล้อเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ภารกิจดังกล่าวเสร็จสิ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบันฮับเบิลยังติดตามการเปลี่ยนแปลงทั้งบนและรอบดาวเสาร์ในระยะยาว แม้จะมีการสำรวจทั้งหมดนี้แต่นักดาราศาสตร์ก็ยังไม่สามารถคาดเดาจุดเริ่มต้นและระยะเวลาของปรากฏการณ์นี้ได้ โชคดีที่วงแหวนของดาวเสาร์เป็นห้องทดลองที่สมบูรณ์แบบสำหรับการศึกษาปรากฏการณ์นี้เพราะถึงแม้ดาวก๊าซยักษ์อื่นๆในระบบสุริยะก็มีวงแหวนเหมือนกันแต่เราไม่สามารถมองเห็นวงแหวนเหล่านั้นได้และนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าซี่วงล้อเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์เหล่านั้นหรือไม่ แต่อวกาศยังมีปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายระบบสุริยะเป็นสถานที่ที่น่าหลงใหลนั่นคือเหตุผล ถ้าคุณยืนอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรของดาวอังคารด้วยเท้าเปล่าเท้าของคุณจะไม่เย็นอุณหภูมิตรงนั้นจะเหมือนวันที่มีแสงแดดสดใสในฤดูใบไม้ผลิแต่คุณต้องสวมหมวกเพราะอุณหภูมิบนหัวของคุณจะหนาวถึงขีดสุด ดาวศุกร์หมุนถอยหลังเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะและดวงอาทิตย์คำอธิบายอย่างหนึ่งที่นักดาราศาสตร์ค้นพบคือการชนกับวัตถุแข็งบางชนิดเช่นดาวเคราะห์น้อยที่เกิดขึ้นในอดีต ดวงจันทร์ไอโอของดาวพฤหัสมีภูเขาไฟหลายร้อยลูกทำให้มันเป็นวัตถุที่ภูเขาไฟปะทุมากที่สุดในระบบสุริยะดวงจันทร์เองก็มีพื้นผิวสีเหลืองแปลกๆมันดูเหมือนมีรอยเปื้อนและดูเหมือนพิซซ่าเปปเปอโรนี ยูโรปาหนึ่งในสี่ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวพฤหัสถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเปลือกน้ำแข็งนี้หนา สิบหกถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรและยังมีพื้นผิวเรียบๆถ้าคุณชอบเล่นสเก็ตน้ำแข็งคุณจะต้องชอบที่นั่น ถ้าคุณรวมดาวเคราะห์น้อยที่เรารู้จักทั้งหมดในระบบสุริยะเข้าด้วยกันน้ำหนักรวมของพวกมันจะยังน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลดวงจันทร์ของเรา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวพุธอาจมีแกนกลางหลอมเหลวอยู่บางส่วนซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมดาวพุธถึงมีสนามแม่เหล็กแม้จะมีปริมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับของโลกแกนกลางของดาวพุธกินพื้นที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรของดาวดาวพุธก็มีรอยด้วยเมื่อแกนเหล็กของมันเย็นลงเปลือกดาวก็หดตัวมันทำให้พื้นผิวของดาวไม่เรียบ รอยเหล่านี้เรียกว่ารอยจากการหดตัว รอยที่ใหญ่ที่สุดอาจมีความยาวหลายร้อยกิโลเมตรและสูงถึง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่หมุนไปด้านข้าง อาจเป็นเพราะการชนอย่างรุนแรงในอดีตกับวัตถุขนาดเท่าโลก แต่จนถึงตอนนี้มันเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น ดาวอังคารอาจมีวงแหวนของตัวเองในอีก เจ็ดสิบ ล้านปีข้างหน้า ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดชื่อโฟบอสกำลังโคจรเข้ามาใกล้มันเรื่อยๆ วันหนึ่ง มีแนวโน้มที่มันจะถูกทำลายด้วยแรงโน้มถ่วงของดาวอังคาร และกลายเป็นวงแหวนที่จะอยู่ได้นานหลายล้านปี ฉันคงไม่อยู่แล้วล่ะ ดังนั้นฉันก็จะเชื่อตามที่เขาพูดแล้วกัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่าพื้นผิวดวงจันทร์มีหลุมอุกกาบาตมากกว่าโลก เพราะมันไม่มีกิจกรรมทางธรรมชาติเกิดขึ้นมากนัก ลม ฝน แผ่นดินไหว และการกัดเซาะ คอยเปลี่ยนแปลงพื้นผิวโลกของเรา แต่ดวงจันทร์แทบจะไม่มีสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนลักษณะของมันเลย ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่แบนที่สุดในระบบสุริยะ มันถูกบีบที่ขั้ว และจุดใดๆบนเส้นศูนย์สูตรจะอยู่ห่างจากใจกลางของดาวมากกว่าที่ขั้วประมาณ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลมีน้ำหนักเกือบเท่าช้างแอฟริกาตัวผู้สองตัว และยาวเท่ารถโรงเรียนคันใหญ่ ใช่ นั่นคือการปล่อยตัวที่ฉันอยากเห็น ช้างสองตัวในรถโรงเรียน มีการสังเกตการเกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านครั้ง นับตั้งแต่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักดาราศาสตร์ได้ใช้ข้อมูลนี้เพื่อเขียนบทความทางวิทยาศาสตร์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับ ทุกสิ่งบนโลกและทุกสิ่งที่คนมองเห็นในอวกาศจากกล้องโทรทัศน์ คือสสารปกติ มันประกอบด้วยอะตอมและโมเลกุล และรวมกันน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล เกือบ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาลเป็นพลังงานมืด และส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสสารมืด สสารสำคัญจริงๆหรอ ตามความเป็นจริงแล้วมันสำคัญ ดาวเสาร์มีกระแสหมุนวนลึกลับอยู่ที่เหนือขั้วใต้ ทุกอย่างดูคล้ายกับพายุเฮอริเคนขนาดมหึมา ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ แปดพัน กิโลเมตร นั่นคือ สองในสาม ของเส้นผ่านศูนย์กลางโลกเลย สิ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์สับสนก็คือ แม้ปรากฏการณ์นี้จะดูเหมือนพายุเฮอริเคน แต่มันมีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน ดาวเสาร์ยังเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ถ้าจะพูดอีกอย่างถ้าคุณมีอ่างอาบน้ำใหญ่พอที่จะใส่ดาวเสาร์ลงไปได้ มันก็จะลอยอยู่ที่นั่นเหมือนเป็ดยาง แผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเท่าบนโลก แต่เมื่อมันเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นใกล้กับศูนย์กลาง นักวิทยาศาสตร์คิดว่าแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์อาจเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกและดวงอาทิตย์ ไออาเพตัส ดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์ มีสีทูโทนที่แปลกประหลาดทั้งสองซีกของดวงจันทร์นั้นแตกต่างกันมาก ด้านหนึ่งจะสว่าง และอีกด้านจะมืดอย่างน่ากลัว นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำตอบของความลึกลับนี้ แถบดาวเคราะห์น้อยเพียงแถบเดียวในระบบสุริยะที่นักดาราศาสตร์รู้จัก อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส มีดาวเคราะห์น้อยหลายพันดวงในบริเวณนี้ พวกมันเป็นวัตถุแข็งที่มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอและมีขนาดต่างกัน แต่ทั้งหมดนั้นเล็กกว่าดาวเคราะห์มาก นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ปริมาณเคมีของอุกกาบาตบางชนิดที่พบในทะเลทรายซาฮารา แอนตาร์กติกา และที่อื่นๆ หินบางก้อนมีต้นกำเนิดมาจากดาวอังคาร บางก้อนมาจากดวงจันทร์ หรือแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส โอ้ หินจากอวกาศ เราจึงสามารถเรียกมันว่าหินอวกาศได้ ใช่ เราเรียกมันแบบนั้นได้